السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ขอสันติความเมตตาปราณีจากเอองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่รับชมและรับฟัง AL-AMEEN THAI TV ทุกๆท่านครับช่วงนี้ช่วงรายการระเบียงสนทนาผมชุรีมะห์มูดีกลับมาพบกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังอีกเช่นเคย อัลฮัมดุลิลละห์ครับต้องขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ท่านนั้นได้ให้กระผมได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ด้วยพระเมตตาของอัลลอฮ์ด้วย กำหนดการของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลายังให้เราได้อยู่ต่อนะครับในโลกดุนยาใบนี้เพื่อที่เรานั้นจะได้ปฏิบัติคุณงามความดีต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นส่วนสำคัญที่สุดครับ ที่เราทุกคนนั้นจะต้อง สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นพระเจ้า ผู้เป็นผู้ที่ให้นะครับเราต้องคิดอย่างนี้นะฮะว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นให้กับให้ นะให้ชีวิตเราเกิดขึ้นมาให้ริซกีให้ทุกสิ่งทุกอย่างและเสร็จสิ้นจากโลกดุนยานี้ไปแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้เราได้มีโอกาสได้กลับ ได้ไปนอนในกูโบสถ์นะในหลุมกูโบสถ์ของเรายังมีความภาคภูมิ และหลังจากที่เราเกิดขึ้นมาในวันกิยามะห์ในวันอาคิเราะห์หลังจากที่เรา ได้ ผ่านสะพานซิรอตอนมุสตะกีมก่อนจะผ่านเราได้รับบัญชีและเราก็ผ่านซิรอตอนมุสตะกีมอย่างสบายใจและเราก็ได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์นี่คืออัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ให้ทั้งนั้น นะเป็นผู้ให้ทั้งนั้น มันไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับในอาคิเราะห์แต่ดุนยาต้องเสีย ดุนยานี่สตุ้งสตางค์ต้องเสียแต่อาคิเราะห์ไม่ต้องเสียเพราะอาคิเราะห์เรามีทุนไว้แล้วนะครับเรามีทุนแล้วคืออามันอิบาดะห์ที่เราปฏิบัติอีมานที่เรามีอยู่ทุกวันนี้นี่แหละครับคือเป็นทุน แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะเสริมเติมแต่งให้กับกำไร กำไรชีวิตหรือกำไรในอาคิเราะห์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราลงทุนทำการค้าขาย ทุกคนต้องหวังกำไรนะครับลงทุนทำธุรกิจต้องหวังกำไร วันนี้เราลงทุนทำอามันอิบาดะห์ เราก็หวังกำไรคืออาคิเราะห์คือสวงสวรรค์นั่นเองนี่คือสิ่งสำคัญครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับผมได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องว่าสี่ประการเนี่ยอย่าทิ้ง ในสี่ประการนี้ห้ามทิ้ง นะฮะประการที่หนึ่งที่ผมบอกว่าลาตัตรุกลาตัตรุกิชุกระฟะตุฮรมุซิยาดะตุหนึ่ง เรื่องของการขอบคุณนี่เราอย่าทิ้งเลย นะการขอบคุณอัลลอฮ์นี่เราอย่าทิ้งอันขาดเลย ถ้าทิ้งเมื่อไรแน่นอนเหลือเกินว่าจะไม่มีการเพิ่มพูนทวีคูณ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิบาดะห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ หัวจิตหัวใจของเราที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์หรือเป็นการขอบคุณอัลลอฮ์ไปในตัวเนี่ยถ้าเราไม่มีการขอบคุณอัลลอฮ์แน่นอนเหลือเกินว่าอัลลอฮ์ไม่เพิ่ม แล้วเราจะมานั่งบ่นว่าเอ๊ะทำไมอัลลอฮ์ไม่เพิ่มอัลลอฮ์ไม่ให้ให้ริสกีกับเรา แล้วถามว่าเราเคยขอบคุณอัลลอฮ์ไหมล่ะ นะเราเคยขอบคุณพระองค์หรือเปล่า เราเคยขอบคุณอัลลอฮ์ตะอาลาหรือเปล่าในขณะที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้ริสกีนี่แหละคือสิ่งสำคัญเลยแล้วก็เราเคย ทำอามัลอิบาดะห์ ครบถ้วน ห้าเวลาไหม อย่าลืมนะครับห้าเวลาเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาให้การละหมาดห้าเวลาไม่ใช่ให้ละหมาดติดติดกันนะครับ อ้าวอย่างยกตัวอย่างละหมาดซูรีเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาให้เวลาเนี่ยโอ้โหยาวเลย ตรงนี้นะครับเป็นบางช่วงอ่ะแล้วแต่ถ้าหากว่า มืดเร็วนะครับถ้าหากว่าช่วงฤดูร้อน นะก็จะ ตะวันตกดินช้า ซุโบฮ์อาจจะเร็ว แต่ถ้าหากว่าช่วงฤดูหนาว ตะวันตกดินเร็ว นะครับซุโบฮ์อาจจะเข้าช้า แล้วแต่บางเวลา บางเวลาก็ถ้าหากว่าอากาศร้อนหน้าร้อนก็จะอยู่ในช่วงเวลาซูรีอาจจะอยู่เวลาเที่ยงเกือบเที่ยงครึ่งแต่หากว่าในช่วงของเวลาที่อากาศหนาวหนาวนะครับก็อาจจะอยู่ในเวลาที่เที่ยงนิดหน่อยนั่นเองนะครับถ้าต้นปีก็จะอยู่ที่เที่ยงเกือบเที่ยงครึ่ง นะถ้าหากว่าอยู่ปลายปลายปีเนี่ยของแต่ละปีทุกๆปีเนี่ย นะเอานี้เอาปีสากลเป็นหลักนะ ก็เวลาบ่ายหรือซูรีจะเข้าเวลาเร็วเที่ยงเศษๆประมาณห้านาทีหกนาทีสี่นาทีก็เข้าแล้วมันอยู่ที่เวลาแต่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เวลายาวกับเวลาซูรีนะครับประมาณสามชั่วโมงได้ประมาณนะ อ่าประมาณสามชั่วโมงได้อัสรีก็ยาว มักริบเท่านั้นแหละครับที่สั้นที่สุดชั่วโมงเศษๆ ชั่วโมงนิดๆหน่อยๆส่วนอิชานี่จะยาวนะครับหลายชั่วโมงเลยนะหลายชั่วโมงเลยถ้าหากว่าในช่วงของอากาศหนาวนะอากาศหนาวนี่จะเข้าเวลาก็ทุ่มเศษๆนิดๆก็ไปซุโบฮ์อีกทีก็นู่นแหละครับประมาณตีสี่กับตีห้านะเห็นไหมฮะนี่คือส่วนสำคัญที่สุดก็ขอแนะนำแล้วกัน ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รับฟังรายการนี้อยู่ถ้าหากว่าในช่วงปลายปีเนี่ยธันวา พฤศจิกาธันวามกราเนี่ยนะมักริบจะเร็วนะ อย่างไรก็ตามฝากว่า ถ้าหากว่าเราจะถือศีลอด ชดใช้เนี่ยรีบถือซะนะครับ จะไปรอใกล้ๆที่เดือนชะบานจะหมดรอมฎอนจะมานี่นะครับบางคนนี่นะครับรีบเลยนะควดเลย นี่รอมฎอนใกล้จะมาแล้วนะเรา ก็ใช้ยังไม่ครบเลยบางคนแย่นะเพราะฉะนั้นหาเวลานะครับหาเวลาที่ซุโบฮ์เข้าช้ามักริบเข้าเร็วเนี่ยดีกว่านะผมผมแนะนำอย่างนี้นะครับแนะนำอย่างนี้นะนี่คือส่วนหนึ่งนั้นจะแนะนำอย่างนี้กับทุกคนเพราะว่าอะไรครับมันกินข้าวซุฮ์ ยังล่าช้าได้ แล้วก็ละศีลอดนี่ยังเร็วได้นะครับไม่ถึงหกโมงนะไม่ถึงหกโมงก็ก็ละศีลอดแล้วในช่วงของเวลาที่ปลายปลายปีพฤศจิกาธันวามกราอะไรทำนองนี้ก็ก็ แนะนำกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่ในรอมฎอนปีที่แล้วที่ขาดบวชจะมาชดใช้หรือภาษาอาหรับว่ากอฎอนี่ก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับอีกประการหนึ่งประการที่สองที่ผมบอกว่านะครับอย่าทิ้งเป็นอันขาดนั่นคือลาตัตรุกซิกรัลลอฮะ ท่านอย่าละทิ้งการซิกรุลลอฮ์ ฟะตุฮรมุซิกรุลลอฮิละกะแน่นอนถ้าหากว่าใครก็ตามที่ ละทิ้ง การขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาจะ ไม่มีการขอบคุณ กับท่าน แสดงว่า เรา จะไม่ได้รับการไม่ได้รับการรำลึกถึงเข้าไปครับ ให้เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ นะข้อความหมายขอขออภัยให้เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ นะรำลึกถึงอัลลอฮ์ถ้าหากว่าใครก็ตามที่ไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะไม่รำลึกถึงท่าน นะไม่รำลึกถึงท่านอัลกุรอานอายะหนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าอย่างนี้ ฟัซกุรูนีอัซกุรกุมในซูเราะห์อัลบากเราะห์นะอายะที่สองร้อย เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ในซูเราะห์อัลบากเราะห์อายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองที่บอกว่าฟัซกุรูนีอัซกุรกุม สู่เจ้าทั้งหลายจงรำลึกถึงเราเราหมายถึงอัลลอฮ์แน่นอนอัซกุรกุมเราก็จะรำลึกถึงท่าน วะลาซิกรุลลอฮิอักบัร ในซูเราะห์อัลอันกะบูตอายะที่สี่สิบห้าที่บอกว่าและการรำลึกถึงอัลลอฮ์ตาลานั้นมันยิ่งใหญ่มหาศาล นะ การรำลึกถึงอัลลอฮ์ตาลานั้นมันยิ่งใหญ่มหาศาลเลย เพราะฉะนั้นให้เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ตาลาอยู่ตลอดเวลา จิตใจต้องมีอัลลอฮ์ มีอัลลอฮ์มีอะไรครับมีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ปากก็ต้องกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ กายก็ต้องรำลึกถึงในการอามันอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นนี่คือรำลึกถึงอัลลอฮ์นะ นี่คือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ถามว่าจิตใจเรารำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาตอนไหนอ่ะบางคนตอนอะไร ตอน ตอนลำบาก อย่างที่ผมเคยเรียนมาแล้วตอนลำบากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ทำไมให้ฉันจนขนาดนี้อัลลอฮ์อัลลอฮ์ทำไมให้โควิดยังอยู่นานขนาดนี้อัลลอฮ์อัลลอฮ์ทำไมอย่างงุ้นทำไมอย่างนี้ นะบางคน นึกถึงตอนไหน ตอนทุกข์ เห็นไหมเวลาเราไปตลาดนะครับสมัยก่อนเนี่ย เวลาคนไปตลาดซื้อของมาพรุงพรังเหนื่อยก็เหนื่อยแย่ก็แย่บางคนไม่มีรถนะเดินมาเรื่อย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 มา เวลามาถึงบ้าน ลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์เหนื่อยจังเลยอะไรอย่างงี้ คำกล่าวนี้ไม่ใช่กล่าวเฉพาะเวลาเหนื่อยนะ คำกล่าวนี้จะต้องกล่าวตลอดไป ความสุขก็ตกล่าว ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่ว่างๆทำงานไม่มีอะไรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับกล่าวเยอะๆนี่แหละซิกรุลลอฮ์นี่คือการกล่าวแล้วเพราะนั้นถ้าหากว่าซิกรุลลอฮ์ตะลาตะลาเยอะๆรำลึกถึงอัลลอฮ์ตะลาเยอะๆอัลลอฮ์ก็จะรำลึกถึงเรา ถ้าเราไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์เลย นะมาความสุขเวลามีความสุขไม่รำลึกถึงอัลลอฮ์เลย นะเวลาความทุกข์มาถึงถึงอัลลอฮ์ตาลาเนี่ยไม่ได้นะครับ ไม่ได้ นั้นไม่ใช่ว่าคนบางคนเนี่ยพอเรามีความสุขอัลลอฮ์ให้ให้ให้อะไรครับให้เนียมัตให้ความสุขให้ริสกีให้ปัจจัยยังชีพทุกอย่างลืมอัลลอฮ์ ลืม แต่พอเราอัลลอฮ์ตาลาให้ความทุกข์กันหน่อยเป็นไงครับ บ่น ทำไมอัลลอฮ์นี่ให้ฉันจนเหลือเกินทำไมอัลลอฮ์ให้ฉันลำบากเหลือเกินทำไมอัลลอฮ์ให้นี่แหละครับ รู้ไหมล่ะ ทำไมอัลลอฮ์จึงให้ เราได้รับภัยบาลา เพราะเวลาเรามีความสุขเราลืมอัลลอฮ์ แต่พอเวลาเรามีความทุกข์ เรานึกถึงอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้เรามีความทุกข์ซะเลย นะให้อัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาให้เรามีความทุกข์ซะเลย บางคนพอเรามีความสุขไม่นึกถึงอัลลอฮ์ฮะ แต่มีความทุกข์นึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็เลยจัด นะจัดให้เราซะเลยว่า เมื่อเราเอาเอาละ ในขณะที่ มีความสุขไม่นึกถึงเอามีความทุกข์ก็แล้วกัน เพราะบางคนพอเรามีความทุกข์นี่จะนึกถึงอัลลอฮ์และจิตใจ จะมุ่งสู่อัลลอฮ์และนึกถึงอัลลอฮ์และอ่านกุรอานต่ออัลลอฮ์และซิกรุลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์และซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ต่อพระองค์ละตะอาลาละนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้น เราก็ต้องขอบคุณอัลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มากๆนะในใจของเราต้องมีคำว่าอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์อยู่ในหัวใจลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากพระองค์อัลลอฮ์ให้เรานึกอยู่อย่างนั้นเพราะอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์มหายิ่งใหญ่ ไม่มีใครใหญ่เท่านะครับ อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครเท่าอัลลอฮ์เกรียงไกรไม่มีใครเหมือน นะนี่คือสิ่งสำคัญที่เราเราจะต้องรำลึกถึงพระองค์อยู่ตลอดเวลา นะริสกีที่อัลลอฮ์ให้ นะครับทุกคำที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้กับอาหารการกิน น้ำที่อัลลอฮ์ให้ทุกหยดทุกแก้ว นะครับลมหายใจทุกหยด ทุกครั้งลมหายใจเข้าออกทุกครั้งให้รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าทิ้ง อย่าทิ้ง นะครับรำลึกถึงนึกถึง คิดถึง ต่ออัลลอฮ์ ท่านที่นะครับ เราเคยนึกถึงคนรักไหมล่ะ นะเราเคยนึกถึงคนรักไหม เวลาวันที่คนรักเราในขณะที่เราอาจจะยังไม่ได้อยู่ด้วยกันยังไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยกัน นะบางคนอาจจะอะไรครับ อาจจะคิดถึง เมื่อคิดถึงเมื่อคิดถึงคนรักของเรานะตอนที่ยังไม่ได้เป็นสามีภรรยาเป็นคนรักก่อน นะเราโทรศัพท์โอ้โหบางทีสายแทบไหม้ จริงป่ะ สายแทบไหม้นะครับโทรศัพท์บางที เอ่อตั้งแต่ ช่วงสองทุ่ม นะไปจนถึงนู่นเกือบเที่ยงคืน เวลามาดูนาฬิกาทีอัลลอฮ์ทำไมมันเร็วเหลือเกินใช่ไหม เพิ่งจะโทรไม่กี่นาทีเองเร็วนะครับ นะคุยไปคุยมาคุยเพลินนะคนรัก เวลาเจอคนรักหรือที่เขาเรียกว่าแฟนน่ะเป็นไงครับ นะเมื่อไรเมื่อไรจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อมันมันใช้เวลานาน นะครับหลายชั่วโมงแต่ความคิดเราคิดว่าโอ้แป๊บเดียวเอง นะ เที่ยงคืนไปแล้วเพิ่งจะโทรไม่กี่นาทีนี่เองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรานึกถึงแฟนเราเราก็ต้องโทรหา หาแฟนโทรหาคนรักแต่เรารำลึกถึงอัลลอฮ์ทำยังไงอะ การรำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลานี่แหละครับละหมาด วะกิมิสศอลาตะลิซิกรีอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าสู่เจ้าทั้งหลายจงทำการละหมาดเพื่อรำลึกถึงฉัน ละหมาด นะเบอร์โทรของของ ของเราเนี่ยนะครับมักจะมีสิบตัวใช่ไหม ถ้าเบอร์บ้านก็มีแค่ เก้าตัวถ้าเบอร์มือถือเนี่ยสิบตัว แต่เบอร์ที่จะโทรหาอัลลอฮ์เนี่ยมีแค่ห้าเบอร์เอง ไม่เยอะ ไม่เยอะแล้วสายรัตลาสายว่างตลอด นะไม่มีจะบอกว่าเลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้ค่ะไม่มี นะสายที่จะต่อหาอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยว่างอยู่ตลอด สองสี่สี่สามสี่อย่าลืมนะครับจดเอาไว้ และโทรหาอัลลอฮ์ สองสี่สี่สามสี่ ซูโบสอง บ่ายสี่อาซัดสี่มักริบสามแล้วก็อีชาอีกสี่ โทรทุกวันทุกวันและเราก็จะเข้าใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ นะอย่าตกไปตัวหนึ่งเลขห้าตัวนี่ตกไปสักตัวหนึ่งไม่ได้นะ จะตกไปแค่ตัวหนึ่งไม่ได้นะจะตกแค่ว่า สี่สี่ สี่สามสี่ไม่เอา นะสี่สามสี่ไม่ได้หรือแค่สามสี่ก็ไม่ได้ ต้องให้ครบตัวสอง ต้องต้องอยู่ข้างหน้าตัวสี่ตัวสี่ตัวสามตัวสี่ต้องอยู่ให้ครบนะสี่ตัวห้าตัวเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อครบห้าตัวแล้วแน่นอนเหลือเกินว่านั่นแหละครับถึงอัลลอฮ์เลย ไม่ต้องไปให้องค์การโทรศัพท์มาตรวจเช็คเราว่าเอ๊ะทำไมโทรศัพท์ของเรา นะครับติดขัดนะและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วย นะ ติดต่อหาอัลลอฮ์นี่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายด้วยฟรีครับ เห็นไหมรัฐบาลบริการฟรีอ่ะถ้าเป็นโทรศัพท์บ้านเราเป็นยังไงโทรศัพท์มือถือเป็นยังไงครับ ทุกวันนี้นะของผมเนี่ย เวลาใกล้จะหมดนะครับทางองค์การ พิมพ์มาแล้วอีกห้าวันครบกำหนดจ่ายสตังค์ นะพอไม่จ่ายสตังค์เป็นไง หมายเลขของคุณถูกระงับเพราะคุณค้างค่าใช้จ่ายโทรศัพท์โทรออกไม่ได้แล้ว นะโทรออกไม่ได้แล้วนี่คือเบอร์ เบอร์ในดุนยาแต่ถ้าหากว่าเราจะโทรหาอัลลอฮ์ไม่ต้อง นะสายไม่พันสายไม่ยุ่งสายไม่เหยิงไม่ต้องไปต่อสายไม่ต้องไปให้องค์การมาติดต่อไม่ต้อง นะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่ถามว่าเราจะโทรหรือเปล่าเท่านั้นเอง เรานึกถึงอัลลอฮ์เยอะๆนะ เวลาเราลำบากเราก็นึกถึงอัลลอฮ์เวลาเราสบายเราก็นึกถึงอัลลอฮ์ อย่านึกถึงอัลลอฮ์ตอนลำบากนะครับอย่าเป็นเหมือนกับซะอาลาบะห์นะครับ ซะอาลาบะห์นี่ ในช่วงที่จนเนี่ยนะครับมีผ้าอยู่หนึ่งผืน มีผ้าอยู่หนึ่งผืนเป็นยังไงครับไปละหมาดที่มัสยิดละหมาดกับท่านนบี ละหมาดเสร็จซะลาบะห์รีบออกจากมัสยิดไปที่บ้าน ทำอย่างนี้ทุกครั้งจนกระทั่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นว่าเอ๊ะทำไมซะลาบะห์ให้สลามเสร็จรีบกลับ ก็สอบถามจึงได้ข้อมูลว่าซะลาบะห์มีผ้าอยู่หนึ่งผืนที่จะทำการละหมาดนะครับแล้วก็ให้กับภรรยาไปผัดสับเปลี่ยนกับภรรยา คือเหมือนกับว่ามีสองประเด็นนะครับประเด็นหนึ่งก็คือว่าน่าจะที่บ้านของซะลาบะห์นี่ไม่มีผ้านุ่งเลย นะหรือประเด็นที่สองซะลาบะห์เนี่ยมีผ้าอยู่หลายผืนแต่ผ้าที่จะนุ่งละหมาดนั้นมีแค่ผืนเดียวนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ข้อมูลชัดเจนว่าเป็นเช่นไรแต่นั่นแหละ เมื่อลักษณะที่เป็นอย่างนี้แล้ว ก็ขอให้นบีซะลาบะห์ก็ขอให้นบีนะขอดุอาให้อัลเลาะห์ตะอาลานั้นให้ริซกีหน่อยให้เขารวยหน่อย พอเวลาซะลาบะห์ช่วงที่จนซะลาบะห์จะไปละหมาดที่มัสยิดทุกวักกะตูละหมาดเสร็จก็รีบกลับ จนกระทั่งวันหนึ่ง อัลลอฮ์ตาลารับการขอดุอาของท่านนบี นะเมื่อท่าน เมื่ออัลลอฮ์ตาลารับการขอดุอาให้ของท่านนบีก็ให้ซะลาบะห์รวย ทีนี้เป็นไงครับผมย่อให้สั้นเลยครับว่าเมื่อซะลาบะห์รวยเป็นตอนนี้ก็คือว่า ห่างแล้วครับจากแรกๆเลยชิดกับมัสยิดแต่หลังๆมาเนี่ยห่างจากมัสยิดจนกระทั่ง รวยมีแพะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะมีเงินทรัพย์สินเงินทองมากมาย มีคนที่จะไปขอซะกาตซะละบะไม่ให้เพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งสำคัญท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับ นึกถึงอัลลอฮฺตาลาเยอะๆกับริซกีที่อัลลอฮฺให้ขอบคุณอัลลอฮฺทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺเพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺในวันอาคิเราะห์นะครับเราจะพบกับสิ่งที่มันมีสิ่งที่เราไม่เคยเห็น ในวันนั้นจะเป็นเช่นไรขอให้เรานั้นรีบขนขวายหาความดีก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้ทำความดีวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์